คนที่รับราชการหลายคนที่อายุครบ 60 ปี พอถึงวันที่ 30 กันยายน ก็จะต้องเกษียณอายุ และถ้าไม่ได้มีกิจการหรือกิจกรรมอื่นๆรองรับ เขาก็มักจะไม่ต้องทำอะไรเป็นเรื่องเป็นราวอีกต่อไป แต่ส่วนใหญ่ก็น่าจะสามารถมีชีวิตต่อไปได้อย่างสะดวกสบาย ไม่ลำบากอะไรนัก เพราะมีรายได้จากบำเหน็จบำนาญหรือเงินก้อนโตจากกองทุนบำเหน็จบำนาญข้าราชการ ที่น่าจะเพียงพอที่จะใช้จ่ายไปตลอดชีวิต อย่างไรก็ตามชีวิตในมิติหลายๆด้าน ซึ่งรวมไปถึงความสุขหรือความก้าวหน้าที่ดำเนินมาตลอดหลายสิบปี ก็อาจจะหยุดไปด้วย ถ้าเป็นในสมัยก่อนที่อายุขัยของคนไทยยังไม่สูง อายุ 60-70 ปีก็ตายแล้ว การเกษียณสำหรับหลายคนคือการนับถอยหลัง นี่เป็นอะไรที่ผมคิดว่าเป็นเรื่องน่าเศร้า ที่เราไม่จำเป็นที่จะต้องยึดติดกับรูปแบบนี้ ว่าที่จริงมันไม่เป็นธรรมชาติของมนุษย์ ที่จะหยุดทำกิจกรรมเมื่ออายุ 60 ปี ผมคิดว่าสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับคนเราก็คือ การทำกิจกรรมต่างๆ อย่างค่อนข้างคึกคักไปเรื่อยๆ จนถึงวันตาย นอกจากนั้นถ้าจะให้ยิ่งดีขึ้นไปอีกก็คือ อย่าทำให้ชีวิตหยุดหรือถอยหลัง ชีวิตที่ดีนั้นควรเติบโตไปเรื่อยๆ ตลอดชีวิต และไอดอลของผมคนหนึ่งก็คือ วอร์เรน บัฟเฟตต์ ที่อายุ 90 ปีแล้ว แต่ก็ยังคงทำงานและเติบโตไปเรื่อยๆ ผมมีเพื่อนที่เป็นผู้บริหารระดับสูงในองค์กรขนาดใหญ่ที่เกษียณจากการทำงานประจำที่หนักและเคร่งเครียด เขาบอกกับผมว่าทันทีที่เกษียณ เขาท่องเที่ยวไปแทบจะทั่วโลกและมีความสุขมาก เพราะไม่มีภาระหนักสมองอีกต่อไป อย่างไรก็ตามเมื่อไม่กี่เดือนหลังจากกลับมาจากการท่องเที่ยว เขาก็รู้สึกเหงาและว้าเหว่วันๆไม่รู้ว่าจะทำอะไร ตื่นเช้าขึ้นมาก็ไม่ต้องไปที่ทำงาน เขาไม่มีเพื่อนในที่ทำงานที่จะพูดคุยปรึกษา ไม่มีงานที่จะต้องทำ ไม่ต้องพูดถึงเพื่อนเที่ยว ซึ่งไม่มีมานานแล้ว เพราะทุกคนต่างก็มีภาระ และก็ต่างก็มีครอบครัวของตนเอง เขาบอกว่าอยากจะกลับไปทำงานเป็นที่ปรึกษา หรือเป็นกรรมการของบริษัท หรือหน่วยงานอะไรก็ได้ แต่ผมดูแล้วคงไม่มีใครจ้าง เขาไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญ และไม่ได้มีความรู้หรือชื่อเสียงเพียงพอ ผมคิดต่อไปว่าถ้าเขาชอบอ่านหนังสือแบบผม การอ่านหนังสือก็น่าจะช่วยให้เขาหายเบื่อไปได้มากอย่างที่ผมทำมาตลอด ว่าที่จริงผมเองเกษียณตัวเองตั้งแต่อายุ 52 ปี จนถึงวันนี้ก็ยังรู้สึกว่าไม่มีเวลาอ่านหนังสือพอ แน่นอนว่าผมทำงานน้อยลงมาก เมื่อเทียบกับช่วงที่ยังทำงานประจำ แต่ผมกลับโตเร็วขึ้น และโตไปเรื่อยๆ พอร์ตใหญ่ขึ้น บ้านใหญ่ขึ้น ท่องเที่ยวมากขึ้น ชีวิตประสบความสำเร็จมากขึ้น การเติบโตของชีวิตนั้นเป็นเรื่องที่ผมคิดว่าสำคัญมากๆเท่ากับการมีงานทำ มันทำให้เราก้าวหน้าในทุกๆมิติ ทำให้มีชีวิตมีความสุขขึ้น เพราะเราจะมีความพึงพอใจมากขึ้น คนจำนวนไม่น้อยนั้นในช่วงชีวิต โดยเฉพาะในช่วงที่อายุยังน้อย เขาเติบโตเร็วมาก เขาฉลาด และทุ่มเทในการเรียนหนังสือจนจบจากมหาวิทยาลัยชั้นนำระดับประเทศ และระดับโลก ด้วยคะแนนแทบจะสูงสุด และได้เข้าทำงานในหน่วยงานที่มีชื่อเสียง แต่แล้วหลังจากนั้นเขาแทบจะหยุดเรียนรู้เพิ่มเติม ส่วนหนึ่งอาจจะเพราะเบิร์นเอาท์ ร่างกายจิตใจและอารมณ์เหนื่อยล้าจากการทุ่มเทที่มากเกินไป และเขาอาจจะรู้สึกว่าประสบความสำเร็จสูงสุดในชีวิตแล้ว แต่นั่นเป็นภาพลวงตา ความรู้ที่เขาเรียนจากห้องเรียนเป็นเพียงเสี้ยวเล็กๆ และอาจจะเป็นเพียงแค่พื้นฐานในการศึกษาต่อ ความรู้และความสามารถที่แท้จริงนั้นเกิดขึ้นหลังจากนั้น ซึ่งมีเวลาการศึกษาต่อไป 10 ปี เราศึกษาไปเรื่อยๆ ไม่มีวันหยุด การเลิกศึกษาต่อหรือเรียนรู้น้อยลงมากหลังจากเรียนจบนั้น ทำให้เรามีความรู้และความสามารถหยุดนิ่งและถดถอยลงไปเรื่อยๆ ผมเองมีเพื่อนที่เป็นแนวนี้ และก็เห็นได้ชัดว่าเมื่อเพื่อนทุกคนต่างก็มีอายุมากขึ้น คนที่ประสบความสำเร็จสูงกลับไม่ใช่คนที่เรียนที่เก่งที่สุด แต่เป็นคนที่พัฒนาตนเองตลอดเวลามากกว่า บางคนเมื่อเข้าทำงานประจำในสายงานของตนเอง ก็ประสบความสำเร็จอย่างรวดเร็ว เป็นจรวด และก็อาจจะไปถึงจุดสุดยอดเป็น CEO หรือเป็นผู้ได้รับตำแหน่งหรือได้รับรางวัล หรือการยอมรับในระดับที่สูงสุด หรือสูงลิ่วตั้งแต่อายุยังน้อยมาก แต่ปัญหาก็คือ เมื่อเขาประสบความสำเร็จสูงสุดแล้ว ก็ไม่มีอะไรที่สูงไปกว่าที่จะก้าวเดินต่อไป เขาติดอยู่กับตำแหน่งนั้น และก็ไม่สามารถและไม่ยินดีที่จะทิ้งหรือเปลี่ยนสถานะนั้นจนกระทั่งเกษียณอายุ หรือต้องออกจากสถานะนั้น เนื่องจากปัญหาหรือความผิดพลาดที่อาจจะเกิดขึ้น ประเด็นก็คือจุดสูงสุดนั้นเมื่อเทียบกับจุดสูงสุดในสายอื่น ก็อาจจะไม่ได้สูงเท่าไหร่ ดังนั้นความสำเร็จในชีวิตก็จะไม่ได้มากเท่าที่คิด ประเด็นต่อมาที่ผมคิดว่าหนักหนาพอสมควรก็คือ การอยู่ที่เดิม หรือตำแหน่งเดิมเป็นเวลานาน แทบจะไม่มีการเติบโตต่อไปเลย นั่นอาจจะไม่ใช่ความสุขที่แท้จริง มนุษย์เหล่านั้นผมคิดว่ามียีนที่พึงพอต่อการเติบโต หรือความก้าวหน้ามากกว่าการหยุดนิ่ง แม้ว่าจุดที่หยุดนิ่งนั้นจะสูงกว่าจุดที่กำลังเติบโต ดังนั้นการเติบโตที่เร็วเกินไป บางทีก็อาจเป็นผลลบเหมือนกัน โดยเฉพาะเมื่อเทียบกับคนที่โตไปเรื่อยๆ อย่างช้าๆ แต่มั่นคง งานและอาชีพแต่ละอย่างนั้นมีธรรมชาติของการเติบโตไม่เหมือนกัน งานที่ต้องอาศัยความสามารถ และหรือความแข็งแรงของร่างกาย มักจะเติบโตไปได้เร็ว และก็ถึงจุดสูงสุดเร็วมาก ชีวิตต่อไปจากนั้นถ้าไม่เปลี่ยนแปลงความสำเร็จ ก็จะหยุดหรืออยู่แค่นั้น นักกีฬาแต่ละอย่างมีช่วงชีวิตค่อนข้างสั้น นักวิ่งเร็วนั้นไม่กี่ปีก็ไม่สามารถแข่งขันได้แล้ว ฟุตบอลอาจจะเล่นได้ถึง 40 ปีก็นับถือว่าเก่งแล้ว นักเทนนิสก็น่าพอๆกัน กอล์ฟอาจจะเป็นกีฬาที่เล่นได้นานขึ้นหน่อย อาชีพนักแสดงก็มีช่วงไพรม์หรือช่วงที่ประสบความสำเร็จสูงมาก โดยเฉพาะในประเทศไทยที่คนยังดูที่รูปร่างหน้าตาอยู่มาก เช่นเดียวกันกับนักร้องที่อาจจะอยู่ได้นานกว่าเล็กน้อย ทั้งหมดที่ทำให้คนอาชีพเหล่านั้นอาจจะต้องประสบกับความหดหู่ที่มากกว่าอาชีพอื่น เมื่อพบว่าความดังหรือความรุ่งเรืองสูงสุดยอดของตนนั้นถดถอยลงไปเรื่อยๆตามเวลาที่ผ่านไป งานที่ใช้ความคิดและความสามารถทางสมองและอารมณ์ เช่น งานบริหารบริษัท หน่วยงานหรือองค์กรต่างๆ และงานวิเคราะห์ทั้งหลายรวมถึงการลงทุนนั้น เป็นสิ่งที่สามารถเติบโตไปได้เรื่อยๆ โดยเฉพาะเรื่องของการลงทุนระยะยาวแบบ VI นั้น สามารถทำไปได้แทบจะตลอดชีวิต อย่างไรก็ตามคนที่ศึกษาและพัฒนาตนเองไปเรื่อยๆตลอดชีวิตนั้น ก็อาจจะมีไม่มากนัก เหตุผลอาจจะเป็นเพราะว่าการวัดหรือการแข่งขันในการงานหรือในเกมไม่ชัดเจน รวมถึงความหลากหลายของธุรกิจหรือหน่วยงาน และการเปลี่ยนแปลงของภาวะอุตสาหกรรม และสิ่งแวดล้อม สิ่งต่างๆเหล่านี้อาจทำให้ไม่เกิดแรงกระตุ้นที่จะเรียนรู้เพื่อเติบโตตลอดชีวิต นี่ทำให้คนที่ตระหนักและมุ่งมั่นที่จะทำอย่างต่อเนื่องจะได้เปรียบในการแข่งขัน ในชีวิตของผมเองนั้น เมื่อมองย้อนหลังก็พบว่าตนเองโชคดีที่มีชีวิตที่เติบโตไปอย่างช้าๆ แต่มั่นคง เริ่มตั้งแต่เกิดก็ได้เห็นความก้าวหน้าของครอบครัว ที่พ่อแม่อพยพจากเมืองจีนมาทำงานในประเทศไทย ตั้งแต่อาศัยอยู่ในบ้านหลังคามุงจาก กลายเป็นสังกะสี และมีหลอดไฟดวงเดียวทั้งบ้าน โดยไม่มีน้ำประปาใช้ ต่อมาก็เซ้งบ้านที่เป็นตึกแถว สุดท้ายก็มีบ้านขนาดใหญ่เป็นของตนเอง หลังจากอายุครบ 60 ปีไปแล้ว การเรียนก็เริ่มจากโรงเรียนวัดมาเป็นโรงเรียนชั้นนำและมหาวิทยาลัยระดับประเทศ และสุดท้ายไปเรียนต่างประเทศ ทั้งหมดใช้เวลายาวนาน ในด้านของการทำงานก็เริ่มจากบริษัทแบบครอบครัว มาเป็นบริษัทชั้นนำของประเทศ และสุดท้ายก็กลายเป็นนักลงทุนที่มีอิสรภาพทางการเงิน และเป็นที่ยอมรับในวงสังคม แต่กว่าจะถึงจุดนั้นก็อายุใกล้ 50 ปีไปแล้ว ในด้านของความรู้ ความคิดเห็น และมุมมองต่อสังคมและโลกนั้น ผมคิดว่ามีการเติบโตมาอย่างช้าๆ และมั่นคงมาตลอดจนถึงทุกวันนี้ การเติบโตที่ว่าก็คือ การที่สามารถที่จะเข้าใจพฤติกรรมต่างๆ ของสังคมและมนุษย์ทั่วโลก และการปรับตนเองให้อยู่กับมันอย่างเสมอภาค ภราดรภาพและมีความสุข ทั้งหมดนั้นผมคิดว่ามาจากแนวทาง และประสบการณ์สำคัญสำคัญดังต่อไปนี้คือ ข้อแรก ตั้งอยู่ในความสมถะ ไม่ทะนงตนเองเกินไป 2. คือการไม่หยุดศึกษาและอ่านหนังสือตลอดชีวิต 3. คือพยายามที่จะทำอะไรที่เป็นการทบต้น ความหมายคือเมื่อทำอะไรสำเร็จไปแล้ว ก้าวต่อไปก็ต้องต่อยอดจากความสำเร็จนั้น ไม่ต้องเริ่มต้นใหม่ตลอดเวลา 4. คือความพยายามไม่ทำอะไรซ้ำนานเกินไป โดยเฉพาะถ้าสิ่งที่ทำนั้นไม่ได้นำไปสู่ความสำเร็จมากขึ้นไปอีกแล้ว ผมเคยลองนึกย้อนหลังดู ก็พบว่าประมาณทุก10 ปี ชีวิตผมจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญทุกครั้ง และสุดท้ายก็คือชีวิตผมดีขึ้น ซึ่งรวมถึงความมั่งคั่งที่เพิ่มขึ้น เกือบทุกปี เป็นเวลาเกือบ 40 ปีแล้ว และแม้ว่าการดีขึ้นแต่ละปีนั้นมักจะเกิดขึ้นทีละน้อย แต่มันทบต้นมาตลอด ซึ่งทำให้เห็นความแตกต่างระหว่างวันนี้กับวันที่ผมยังเป็นเด็กเล็ก นั่นต่างกันราวกับฟ้ากับดิน อย่างไรก็ตามผมยังจำชีวิตในช่วงเวลาต่างๆนั้นได้เสมอ และเตือนตนเองว่าผมมาถึงวันนี้ได้อย่างไร ซึ่งข้อสรุปก็คือ ผมไม่ได้มีความสามารถอะไรเป็นพิเศษ ผมเพียงแต่ค่อยๆทำเพิ่มขึ้น และดีขึ้นทีละเล็กทีละน้อย ในสิ่งที่ไม่ได้ยากเกินไปทุกปี